วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องดัดเหล็กโค้งนะครับ แบบใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีชุด ลูกดัดนะครับสำหรับดัดเหล็กกลมนะครับ ให้จำนวนหกชิ้นนะครับ ดัดได้ทั้งหมดสี่ขนาด หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวติดเครื่องนะครับ จะเป็นตัวดัดเหล็ก เหลี่ยมนะครับ ดัดเหล็กเหลี่ยมนะครับจะดัดได้ทั้งหมดห้าขนาดนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีมาพร้อมมอเตอร์นะครับ ขนาดสองแรงม้า ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวเดินหน้าถอยหลัง ตัวด้านบนนะครับคือตัวหมุนนะครับ เพื่อดัดเหล็กโค้งตามรูปนะครับ ตัวนี้คือเกียร์ทดนะครับ พร้อมสายพานสองเส้น ติดมาพร้อมใช้งานเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองติด ให้ดูนะครับ เนี่ยแล้วเราก็หมุนข้างบนตัวนั้นนะครับ ตอนใช้งานเวลาเราจะดัดนะครับ มันก็จะขึ้นลงได้นะครับ ตามเราปรับ ปรับรูปโค้งนะครับ แล้วก็ปรับเดินหน้าถอยหลังได้ อ่ะปรับข้าง โอเค โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ